เอาล่ะโอเคทุกคนน้องมาแล้วนะคะ ด้วยความตื่นเต้นจริงๆ แล้วก็มาเรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะดูกล่องให้ดูกล่องก่อนเนาะ กล่องน่ารักแต่ว่าบูบี้มากๆนะคะ มาแกะกันเลยทุกคนด้วยความตื่นเต้น นี่คือแบบแกะพร้อมกันเราจะเห็นพร้อมกันนะทุกคน จัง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 โอ้ อะไรเอ่ย แต่น้องคนนี้คือ อ้าวยังไม่เห็น <laughs> แปลวเลย น้องคนนี้ก็คือน้อง Hacipupu นั่นเองเย้ เขามีของแถมมาให้ด้วย นัดกดของแถมได้มานะคะเป็นน้องสองคนนี้โอ้น่ารักจังเลย ไม่รู้จักแต่ว่าน่ารักจังเลยนะ นี่นะคะ น่ารักอะล่ะ มาลูกแม่ เอากล่องเก็บก่อนนะคะ เอามาน้องมาแล้วทุกคนน่ารักมากๆให้ดูกล่องก่อนนะคะ โอ้ เป็น Bjd ตัวแรกเลยนะคะขนาดน้องดีมูลูกรักยังไม่เคยซื้อ Bjd ของดีมูมาก่อนเลยนะทุกคนแต่โดนน้อง Hacipupu ตกเข้าไปเต็มๆนะคะแบบว่า โดนน้องตกเข้าเต็มเป้า ปากนี่คือแบบเจ็บเลยอะเบ็ดเกี่ยวแบบเต็มๆอะ น้องมาแล้วทุกคนตันตระตันตะอุ๊ย มีมือให้สองข้างแล้วก็สายจู <laughs> สายผูกน้องไม่ให้น้องหนีนะคะ แล้วก็ อุ๊ย ฐานแล้วก็ตัวที่จับตัวน้องนะคะ อันนี้เรามาแกะนี้ก่อน ดูสิ โอ้ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เปิดได้ด้วย อันนี้ที่จับตัวแน่นอนเหมือนน้องดอย เรามาจากงานดอยมาก่อนนะคะก็เลย เคยชินกับสิ่งนี้ ก็ ประกอบแล้วนะคะตรงนี้ก็ยัดเข้าไปยากนิดนึงนะเขาก็จะแบบ แน่นมากๆนะคะต้องใช้แรงและกำลัง <laughs> แบบสุดๆเลยนะคะแล้วก็พยายาม อย่าให้มันหักแล้วกันตรงนี้เขาก็เป็นที่จับนะคะแล้วก็น้องตรงนี้ก็สามารถที่จะง้างเข้าง้างออกได้นะคะ จุ๊บๆแล้วก็โค้งซ้ายโค้งขวา โค้งเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะคะขึ้นลงขึ้นลงได้ตรงนี้ก็ดัดได้เอาไว้ จับตัวน้องไม่ให้น้องหล่นนั่นเองนะคะมีสาย บ้องแป้งอยู่เหมือนกันนะทุกคน ไม่หนักบ้องแป้งอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตื่นตัวน้องนั่นเองนะคะตัวน้องมาแล้วทุกคนเรามาแกะกัน ชาดาดาตัน ตันตัน โอ้ยน่ารักจังเลย อัญเชิญน้องออกมาจากกล่องก่อนนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับ น่ารัก น้องมีน้ำมูกไหลอีกแล้ว เช็ดน้ำมูกให้น้องหน่อย นะคะ ตรงนี้เขาก็มีพลาสติกหุ้มหน้าเอาไว้ แล้วก็ ชุบชุบชุบ มันถอดอย่างนี้เปล่า ก็น้องถอดหมวกได้ อุ๊ย อ๋อ น้องถอดหมวกได้นะคะ อ่ะ น้องถอดเสื้อได้ เดี๋ยวลองมาถอดกันก่อนดีกว่า นะคะ ดูซิว่าประกอบยังไง ทำไมน้องหูแหลม ใครตอบได้ไหมคะ ว่า ทำไมน้องหูแหลม น้องขยับตาได้ด้วยนะทุกคน ดูดิ แล้วก็ใช้มือเลื่อนตาน้องมาหนึ่งคอนแทค นะคะ เดี๋ยวลองดูว่า ข้างในเขาเป็นยังไงนะทุกคน เสื้อก็ถอดได้ ตรงนี้ก็เป็นตีนตุ๊กแกแต่ว่าไม่เจ็บนะคะ ตีนตุ๊กแกที่ไม่เจ็บ มาถึงก็จับน้องแก้ผ้าเลยนะคะ จะได้รู้ว่าข้อต่อเขาเป็นยังไงนะทุกคน เวลาหักไปเนี่ยมันจะได้ไม่ฝืนเขานะคะ อ่ะ มาดูข้อต่อเขาก่อนนะทุกคน ขยับเอียงหัวซ้ายขวา แบบถ้าเกิดหน้าตรงแบบนี้จะเอียงซ้ายขวาไม่ได้นะคะ น้องจะก้มหน้าได้ แล้วก็ต้องก้มแล้วค่อยเอียงนิดๆนะคะ เพราะว่ามันค้ำคอ นะคะ ก็คือแบบน้องก้มหน้าได้ เงยหน้าได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเอียงซ้ายขวาไม่ได้นะทุกคน เอียงซ้ายขวาไม่ได้นะคะ แขนเนี่ยเขาก็หมุนได้แหละ ตรงเนี้ย จอยมันก็จะแบบเข้าออกเข้าออก งอได้ แขนก็หมุนได้ งอข้อมือได้นะคะ ข้อต่อไหนที่งอไม่ได้ให้สังเกตนะว่ามันจะมี เมื่อกี้น้องงอขาไม่ได้ข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้น้องงอเข่าไม่ได้ข้างหนึ่งนะคะ ให้สังเกตว่า นี้นะคะ น้องจะมีข้อต่อแบบขีดๆเห็นปะ มันจะเป็นวิธีการหมุนนะคะ ถ้าเกิดขีดลงแบบนี้คือเขาหมุนลงได้แบบนี้นะคะ เมื่อกี้เนี้ยอันนี้มันไม่มีขีดนะทุกคน มันหมุนได้ ก็พยายามหมุนให้ไอ้ขีดๆเนี่ยมาอยู่ข้างหน้านะคะ น้องจะได้แบบงอขาได้นะคะ เข้าใจใช่ปะ คือแบบ นี้นะคะ วิธีการแก้นะคะ บางทีแบบ เอ้ย น้องงอขาไม่ได้ หรือว่าน้องงอแขนไม่ได้นะคะ เพราะว่าไอ้บอลตรงเนี้ย มัน ไอ้ขีดขีดของบอลตรงเนี้ยค่ะ มันแบบ มันบิดไปอยู่ฝั่งอื่นอ่ะ ก็ลองแบบค่อยๆบิดไอ้ตัวบอลตรงเนี้ยออกมาให้มันถูกนะคะ